อ่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีการกระตุกบุบนะครับ นี่ ช่างเพชรดูรอยบุบนะครับ นี่เชื่อม ดูมือกล้องกูเชื่อมไปแล้วนะครับ นี่ตีเลย ไป ไป เอาเบิ่งไหม เอาไหมพี่น้อง นะครับ รอยบุบนะครับ ไม่ต้องไปผ่ามัน ไม่ต้องผ่าพี่น้อง เสียบลงไป นี่ เสียบลงไปให้มันแน่นๆ นะครับ แล้วก็เอามันเย็น ตีลงไป ตีลงไป นะ บ่ต้องหยังหลาย มันมี 108 วิธี ใช่ไหมครับ มี 108 วิธี นี่ บุบหลายก็เสื่อมหลาย หลายก็เอาน้อย